อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันครับ ในวันนี้อาจารย์ชัชอาจารย์เข้นะครับ ได้จัดพุ่มกฐินนะครับ ที่จะได้มอบให้กับทางทีมงานเจ้าหน้าที่ของเรานะครับได้ไปถวายที่จังหวัดเพชรบุรีครับ
ค่ะ ค่ะ
นะในพรุ่งนี้
ค่ะพุ่มแรกเดินทางไปที่จังหวัดเพชรบุรีนะพี่จ๋านะคะใครที่ฟังอยู่ตั้งจิตอธิษฐานขอพรพร้อมกับเราได้เลยนะคะ เงินจำนวนทั้งหมดเนี่ย 10,000 กับ 50 บาทพร้อมกับผ้าไตรจีวรนะพี่จ๋านะคะนะใครที่ฟังอยู่ขอให้พี่ๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการไม่ว่าจะเป็นการงานดีการเงินดีโชคลาภดีเฮงเฮงปังปังดังดังรวยๆทุกคนทุกท่านค่ะ
ครับ ครับและที่สำคัญที่สุดครับใครที่คอมเมนต์คำว่าสาธุนะครับหรือมีจิตที่เป็นอนุโมทนาบุญในคลิปนี้นะครับอาจารย์ชัชขออวยพรนะครับให้พวกเราทุกคนได้มีส่วนร่วมในอานิสงส์ผลบุญเท่าเทียมกับอาจารย์ชัชอาจารย์เข้และทีมงานของเรานะครับที่ได้เป็นตัวแทนในการถวายพุ่มกฐินในครั้งนี้และชุดผ้าไตรนะครับสำหรับการที่เราได้ถวายครั้งนี้เกิดอานิสงส์เกิดผลบุญบารมีสิ่งใดเป็นสิ่งดีบังเกิดแล้วขอให้แฟนเพจทุกคนทุกท่านจงได้รับอานิสงส์ผลบุญนั้นเท่าเทียมกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโมทาม
อนุโมทามิ
ิ